เอาละครับท่านผู้ชมและตอนนี้ก็มาถึงช่วงเที่ยวนี้มีอร่อยกันแล้วนะครับผมแน่นอนว่าหมอพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดกระบี่ทั้งทีหมอต้องพาท่านผู้ชมมารับประทานอาหารอร่อยๆกันแน่นอน ยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่าครั้งที่แล้วเนี่ยหมอพาท่านผู้ชมมารับประทานอาหารที่ร้านเรือนไม้นะครับผมแต่ว่าความอร่อยของที่นี่ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะครับเพราะว่าวันนี้หมอกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งและตอนนี้นะครับหมอก็อยู่กับคุณโอผู้ดูแลร้านแห่งนี้ครับผมพี่โอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โอครับเรียนถามหน่อยครับว่าปกติเนี่ยที่ร้านเนี่ยจะเน้นอาหารประเภทอะไรครับ
จะเป็นอาหารปักใต้พื้นบ้านค่ะ
อาหารปักใต้โอ้โหดูจากสีสันนี่จี๊ดจ๊าดมากเลยครับพี่โอครับผม
ค่ะ ใช่และรสชาติจัดหนึ่ง
ครับผมจัดว่าอร่อยนะ ครับผมแน่นอนว่าวันนี้หมอกมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยต้องรบกวนเมนูเด็ดหนึ่งเมนูนั่นก็คือ
<laughs> น้ำพริกกุ้งสดค่ะ
น้ำพริกกุ้งสดนะครับโอ้โหดูหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับหมอให้ท่านผู้ชมไปดูวิธีการทำน้ำพริกกุ้งสดของที่นี่นะครับว่าเขาจะมีสูตรเด็ดอะไรแล้วก็น่ารับประทานขนาดไหนพร้อมแล้วไปชมเลยครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับแหมดูแล้วหน้าตาน้ำพริกกุ้งสดเนี่ยน่ารับประทานมากๆเลยนะครับผมนอกจากเคล็ดลับในความอร่อยแล้วที่นี่ยังมีเคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดพลังงานอีกด้วยใช่ไหมครับพี่โอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราจะนำน้ำมันจากการที่ใช้แล้วเนี่ยนะคะ
ครับผม
ไปทำเป็นไบโอดีเซล จะมี คนเข้ามารับซื้อไป
มารับซื้อทุกวันไหมครับ
ก็ไม่ทุกวันนะคะ
อ๋อแต่ก็บ่อยอยู่
แต่ก็บ่อยอยู่
ครับผม
ค่ะ
แหมเรียกได้ว่าเป็นการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมพี่โอครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยากจะมารับประทานอาหารที่นี่สามารถมาได้อย่างไรบ้างครับ
ร้านจะอยู่บนถนนมหาราชนะคะ
ครับผม
เลยจากสี่แยกนกอินทรีประมาณ 100 เมตร
ครับผมมีเบอร์โทรไหมครับ
ค่ะ 075-631-796-7 ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมอร่อยแบบนี้นะครับหมอก็มีประกาศนียบัตรนะครับมอบให้กับที่ร้านเรือนไม้แห่งนี้เลยคร
ขอบัคุณค่ะ
บ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวหมอขออนุญาตรับประทานอาหารสักครู่ก่อนนะครับและช่วงหน้ากลับมาหมอกจะพาท่านผู้ชมไปพบกับสาระดีๆกับช่วงเที่ยวนี้มีสาระครับ คุณผู้ชมครับ คนในชุมชนบ้านท่าพรุบ้านอ่าวท่าเลนนะครับถือเป็น2ชุมชนที่มีชีวิตที่เรียบง่าย อาชีพหลักนะครับคือการทำประมงชายฝั่ง แต่เมื่อวันเวลาที่เปลี่ยนไปนะครับทำให้คนในหมู่บ้านทำการประมงที่ผิดวิธี เช่นการใช้เรืออวนลาก หรือว่าเรืออวนลุนมิหนำซ้ำนะครับยังมีการทำลายป่าไม้และป่าชายเลน ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านของสัตว์ทะเลอีกด้วย รวมไปถึงการเจริญเติบโตที่รวดเร็วของธุรกิจท่องเที่ยวทำให้ความต้องการอาหารทะเลนั้นเพิ่มสูงขึ้น จนทำให้อาหารทะเลหรือว่าสัตว์ทะเลในพื้นที่ลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว จนเกิดการรวมตัวของคนในชุมชน เพื่อที่จะอนุรักษ์ป่าไม้ และพื้นที่ทำกินที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะครับ วันนี้หมอกจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับตัวแทนของชุมชนที่ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ 5 เมื่อปี 2546 เกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ป่าไม้กันครับ มาถึงช่วงเที่ยวนี้มีสาระในวันนี้นะครับท่านผู้ชมหมอพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บ้านท่าพรุอ่าวท่าเลนอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับกับเรื่องราวของการอนุรักษ์ธรรมชาติ และตอนนี้นะครับหมอก็อยู่กับคุณสมชายเหล่าสกุลนะครับตัวแทนชาวบ้านแห่งนี้ที่ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ 5 เมื่อปี 2546 ครับผมคุณสมชายสวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับหมอต้องถามก่อนว่าที่นี่เนี่ยในอดีตเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็เรื่องของการ ทำลายทรัพยากรนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของป่าไม้เกี่ยวกับเรื่องของประมง ที่ผ่านมานี่เราโดน ใช้ทรัพยากรส่วนนี้เนี่ยผิดพลาดไปเยอะก็คือใช้ในเชิงทำลาย
การทำลายในอดีตเนี่ยมีการทำลายอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องของทำลายป่าไม้ก็คือการที่รัฐให้สัมปทานป่าไม้
ครับ
สัมปทานเผาถ่าน
มีการตัดต้นไม้ไปทำถ่าน
ใช่มีการตัดต้นไม้ไปทำถ่านแต่ก็ ใช้จนมากเกินความจำเป็นทำให้ทรัพยากรป่าไม้เราเสียหายไปเยอะการทำประมงของเราก็ ใช้ในลักษณะที่ไม่ถูกต้องก็คือทำอวนลุนทำอวนลาก
เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อยู่ประมาณกี่ปีครับ
หลายปีนะฮะหลายปีมันมาปิดฉากช่วงประมาณปี 44 44 45 ทางราชการเขาประกาศ ไม่มีการให้สัมปทานป่าไม้
ครับหลังจากประสบปัญหาครับคุณสมชายเป็นแกนนำในการรวบรวมคนในชุมชนเพื่อลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาใช่ไหมครับผม
ใช่ฮะ
ตอนนั้นเนี่ยเริ่มต้นที่เราเริ่มที่จะแก้ไขปัญหาสิ่งแรกที่คุณสมชายทำเนี่ย เริ่มจากอะไรครับ
ก็เรื่องของการให้ความรู้ชุมชนก่อน
ครับ
เขาจะต้องรู้ก่อนเขารู้ว่า สาเหตุของปัญหามันอยู่ตรงไหน
ครับผม
อยู่ที่ทรัพยากรป่าไม้ใช่ไหมถ้าทรัพยากรป่าไม้เราเริ่มปลูกป่าไม้
ครับ
หนึ่งละ พอเราปลูกป่าไม้ปุ๊บเนี่ยหลังจากป่าไม้สมบูรณ์มันก็จะสัตว์น้ำมันเริ่มสมบูรณ์พอสัตว์น้ำเริ่มสมบูรณ์จะมีมาตามก็คืออวนลากอวนรุนอีกแล้ว
อ่า
ถ้าไปเจออวนลากอวนรุนเราก็มีทางเดียวก็คือปราบ
ครับ
ทั้งปราบทั้งปราม แต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่มีแล้วฮะมันหมดไปนานแล้วเรื่องไอ้อวนลากอวนรุนหลังจากเราปราบปรามเกี่ยวกับเรือประมงเสร็จแล้วเราก็นำทรัพยากรประมงมาทำเพื่อการท่องเที่ยว
อืม ครับผม
ก็คือแทนที่เราจะใช้ทรัพยากรประมงทั้งหมด เรากลับไม่ใช้เรากลับดึงเรือประมงบางส่วนเนี่ยกลับมาทำท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ก็คือทำ fishing tour อย่างที่คุณเห็น
ครับ
นะฮะแล้วก็ทำเรือท่องเที่ยวชมเกาะก็คือ one day tour
อืม
ก็อย่างเรือลำนี้เหมือนกัน
อย่างลำนี้เนี่ยในอดีตก็เคยเป็นเรือที่ทำประมง
ฮะ เป็นเรือประมงฮะเป็นเรือประมง
วันนี้ก็คือเป็นเรือที่ท่องเที่ยว
เป็นเรือสำหรับ รับนักท่องเที่ยว
ก็คือว่าให้ทำประมงน้อยลงแต่ก็คือยังมีรายได้เข้ามาเท่าเดิม
ใช่ ข้ามมาเท่าเดิมเท่ากับเราดึงทรัพยากรประมงเพิ่มขึ้น
ครับผม
เราก็จะได้ fishing tour
แสดงว่าเราต้องสร้างจิตสำนึกให้กับคนในชุมชนได้เข้าใจถึงธรรมชาติ
ก็ใช่ ใช่ ใช่
อ่า
ก็หมายถึงว่าเราสร้างจิตสำนึกให้คนในชุมชนในรู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติ
ครับ
อย่างถูกวิธี
ครับผม
ก็คือการดูแลรักษาใช้ประโยชน์
ครับปัจจุบันคุณสมชายเป็นตัวแทนของ กลุ่มคนที่ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ 5 เมื่อปี 2546 ตอนนั้นเนี่ยได้ ในรางวัลของอะไรครับ
เป็นรางวัลประเภทชุมชนนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราทำงานในลักษณะของกลุ่มคน
อืม ครับผม
การทำงานของเราเนี่ยการทำงานต้องการให้การมีส่วนร่วม
ครับ
เพราะว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยเราต้องร่วมกันทำร่วมกันคิด
ครับ
ปัญหานี่เราร่วมกันรู้หมด
ครับผม
วิธีแก้เหมือนกันหมด
ครับ
แต่เพราะว่าถ้าเราทำคนเดียวถึงผมจะเป็นกำนันผมก็แก้ไม่ได้หรอก
ครับผม
เพราะว่าชุมชนเนี่ยมันเป็นพลังที่มีพละกำลังที่มากกว่า
ครับ
สิ่งที่เราสามารถทำให้ชุมชนช่วยเราได้ก็คือความรู้ความเข้าใจ
ครับผมสุดท้ายครับอยากให้พี่สมชายฝากกับท่านผู้ชมที่ชมรายการครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการอนุรักษ์ป่าไม้ครับ
ครับ ผมก็อยากฝากนะครับว่าไอ้เรื่องของงานอนุรักษ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถ้าเรามองแล้วมันก็ดูว่ามองกันอยู่ทุกวันนะฮะ
ครับ เห็นกันอยู่ทุกวัน
เห็นทุกวันนะคุณก็เห็นมันไม่มีค่าหรอกครับ
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อย่างผมเห็นทุกวันนี้ผมก็ว่าไม่มีค่าแต่คุณเพิ่งมาเห็นโอ้มันสุดยอด
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปมองว่าสิ่งที่คุณเห็นมันไม่มีค่าแต่คนอื่นเขามีค่าคุณเอาจุดนั้นมาเป็นจุดขาย ทีนี้สิ่งสำคัญที่สุดนะฮะก็คือคุณต้องใช้ให้เต็มระบบ
อืม
ดูแลนะครับเอาปลูกสร้างเลยนะฮะปลูกสร้างดูแลรักษานะครับใช้ประโยชน์ในเชิงอนุรักษ์
ครับ
และพยายามต่อยอดกิจกรรมให้ได้เพิ่มมูลค่าให้ได้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนเหมือนผมนี่แหละ
อืม ครับผม
ครับ
แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้สาระความรู้ดีๆนะครับจากคุณสมชายเชื่อได้ว่าความรู้ดีๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับคนไทยทั้งประเทศในการหวงแหนและก็อนุรักษ์ทรัพยากรที่เป็นทรัพยากรท้องถิ่นให้มีอยู่จนถึงลูกถึงหลานนะครับวันนี้หมอก็ต้องขอขอบคุณคุณสมชายมากๆเลยที่ให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ใช่ฮะ ครับ ครับครับสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมกับความสวยงามของมนต์เสน่ห์ทะเลแดนใต้ที่จังหวัดกระบี่เชื่อได้ว่าท่านผู้ชมก็คงจะประทับใจแน่นอนเลยและหมอกก็ขอฝากอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวให้กับท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสมาที่จังหวัดกระบี่นั่นก็คือสระมรกตนั่นเองรับรองว่าถ้าเกิดว่าหมอกมีโอกาสมาที่จังหวัดกระบี่อีกครั้งนะครับหมอกจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่นี่อีกแน่นอนเลยและสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับหมอกเดินทางไปทั้งหมดเป็นระยะทาง995 กิโลเมตรใช้น้ำมันไปแค่124 ลิตรเท่านั้นเองและตอนนี้นะครับก็มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้วนั่นก็คือช่วงคำถามประจำสัปดาห์นั่นเองคำถามมีอยู่ว่าที่บ้านท่าพรุกับบ้านอ่าวท่าเลนะครับได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวประเภทอะไรใครที่ทราบคำตอบแล้วก็ส่งคำตอบมาได้เลยและตอนนี้นะครับก็มาถึงช่วงเฉลยคำถามประจำสัปดาห์แล้วที่ถามไปว่าชุมชนบ้านเขาราวเทียนทองนะครับมีสมาชิกทั้งหมดเท่าไหร่เฉลยก็ขึ้นให้ตรงนี้แล้วพร้อมกับรายชื่อผู้โชคดีที่จะได้รับเสื้อสวยๆแบบนี้ไปนะครับผมและตอนนี้นะครับก็ถึงช่วงที่หมอกชอบมากที่สุดเลยนั่นก็คือช่วงการอ่านไปรษณียบัตรนะครับวันนี้เป็นของน้องแพรเมธาพรนะครับเขาเขียนมาว่าสวัสดีครับพี่หมอกหนูติดตามชมรายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทนมาตลอดเลยชอบมากๆเลยพาไปเที่ยวได้สนุกมากๆเลยแล้วก็ทริปท่องเที่ยวที่น้องเขาชอบนะครับน้องเขาบอกว่าชอบทริปท่องเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ประทับใจเครือข่ายป่าชุมชนป่าดงนาทามที่ร่วมมือร่วมใจกันจนได้รับรางวัลสิปนนท์เกตุทัศน์5 ปีแห่งความยั่งยืนนะครับแล้วก็ยังเขียนเรื่องของการประหยัดพลังงานมาด้วยน้องเขาบอกว่าเขาแนะนำให้คุณอาเนี่ยหันมาใช้ก๊าซ NGV นะครับผมก็ขอบคุณน้องแพรมากๆและน้องแพรครับก็รอรับเสื้อสวยๆแบบนี้จากพี่หมอกไปได้เลยนะครับผมและสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะติชมรายการหรือว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานที่น่าสนใจนะครับผมก็เขียนลงไปรษณียบัตรแบบนี้พร้อมกับตอบคำถามมาก็ได้นะครับจะได้ช่วยกันประหยัดกระดาษด้วยท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้แหมเสียดายมากๆเลยหมดเวลาลงแล้วแต่ว่าเรื่องราวสถานที่ท่องเที่ยวและจังหวัดที่มีความสวยงามของภาคใต้ยังไม่หมดเพียงแค่นี้แน่นอนเพราะว่าในสัปดาห์หน้าหมอกยังอยู่กันที่ภาคใต้อีก1สัปดาห์นะครับผมแต่ว่าจะเป็นจังหวัดอะไรนั้นต้องขออุบไว้ก่อนรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับผมเอาละครับในสัปดาห์นี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน 30 ปีปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย